มาคันนี้สิ แม่ น่าจะเรียกได้นะครับว่าเป็นรถหายากคันหนึ่งเลยนะ หายากในความหมายของผมนี่ก็คืออาจจะเป็นรถแปลตรงๆตัว มันไม่ได้เห็นพบเห็นกันบ่อยๆแล้วในปัจจุบันนะ เอาเป็นว่าในปัจจุบันเนี้ยบางบางคันมันก็หายไปตามกาลเวลาด้วยสภาพที่ทรุดโทรมนะครับ คนที่เขารักจริงชอบจริงเขาเก็บไว้จริงๆ มันก็อาจจะมีจำนวนน้อย กับอีกวิธีหนึ่งนะก็คือมันก็เป็นรถ รถนำเข้า ซึ่งมันต้องมีแน่นอนว่าน้อยกว่ารถที่มันอยู่ในประเทศอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นรถบางทีมันเป็นรถตลาดนะ แต่มันเป็นตัวคูเป้สองประตูอย่างงี้นะ เป็นตัวพวงมาลัยขับซ้ายอย่างงี้นะครับ หรือมันเป็นรถยอดนิยม เรียกว่าระดับตำนานเลยนะ พวกอ่ามินิคูเปอร์รุ่นแรกเงี้ยอ่าโฟล์กเต่าบิทเทิลนะ รุ่นแรกอย่างงี้ปีหนึ่งเก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์อย่างงี้นะ หรือก็เป็นรถตู้รถเก๋งหรูโบราณจากัวนะ เบนซ์ทับแปดนะฮะอ่าฮะอะไรอีกอะเบนซ์ห้าร้อย อ่าเนี่ยพวกนี้หายากทั้งนั้นนะ แล้วก็ทรงแปลกๆอีกหลากหลายยี่ห้อที่บางทีไม่แน่ว่ามันเขาเรียกอะไรตัวแบรนด์มันสูญพันธุ์ไปแล้วก็มีเยอะแยะไปรู้สึก ถ้าจำไม่ผิดนี่โฮลเด้นเมื่อก่อนมีในเมืองไทย หายไปแล้ว แต่รถยังมีหลงเหลืออยู่นะไม่เยอะ ก็หาอะไรทดแทนกันเอา พวกนี้มันกลายเป็นรถหายากน่าเก็บแล้วบางที แล้ววิธี ดูแลรักษารถพวกนี้มันก็มีอีกหลายสไตล์ พอมันอยู่ในกลุ่มรถหายาก บางทีมันก็เป็นแนววินเทจก็มี แนวคลาสสิกก็มี แนว retro racing ก็มีนะ แล้วแต่จะตกแต่งดูแล บางคนเน้นคลาสสิกเลยก็ของเดิมทุกอย่างเลย เรียกว่า เหมือนสมัยที่มันออกมาใหม่ๆ สภาพยังไง สภาพปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิม จะ